สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักสุขสุขคนนะครับวันนี้ผมหนุ่มนนท์พาเลาะนะครับ ก็ได้ มา ทำบุญผ้าป่านะครับที่ บ้านเวียงคำนะครับ ตำบลเวียงคำอำเภอ กุมภวาปีนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ญาติธรรมเกินหลายนะครับ ตอนเช้านะครับกำลัง ถวาย ภัตตาหาร นะครับพระภิกษุสงฆ์นะครับ ซึ่ง สาธุชนนะครับหลั่งไหลเข้ามานะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ ของรับบิณฑบาตนะครับยังบ่ทันได้แล้ว กับเช้าของวันที่สิบ ในวันนี้ หลั่งไหลเข้ามานะครับ ประเพณีพี่น้องชาวอีสานเรานะครับทำบุญ ผ้าป่า ถวายภัตตาหารเช้านะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ รับบิณฑบาตนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลยมานั่ง ที่อาสนะสงฆ์เรียบร้อย วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้มาร่วม พิธี ในการทำบุญ พี่น้องชาวอำเภอกุมภวาปี วันนี้สายบุญมาไกลครับสายบุญ มาร่วมถวาย ผ้าป่า จัดซื้อที่ดิน เพื่อที่จะไปสร้าง มาหลายนะครับ บรรยากาศตอนเช้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม เออ เออ อันยางอ้อมพวกคุณก็ได้ครับ ไปข้างหน้าเลยครับผมว่าเป็นยังอันแม่แม่ก็นั่งได้ครับ อย่าอย่านั่งไก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไรให้นั่งคิดพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ละว่าเป็นยังนะครับ มีแต่ความอบอุ่นมีแต่ไออุ่นไอบุญนะครับ มาหาพี่หาน้องกันนะครับสำหรับพี่น้องพ่อผู้ที่สุขภาพร่างกายไม่ดีนะครับ นั่งพื้นข้างล่างไม่ได้ก็นั่งเก้าอี้ไม่เป็นไรนะครับ อนุญาตให้นั่งได้นะครับผม แล้วก็สำหรับพี่น้องเรานะครับ ที่มีโรคยอดฮิตติดตัวและประจำตัวมา ซึ่งขันพวกผู้ใดพบเป็นถือว่าเชยเบาหวานความดัน ก็สามารถที่จะรับโรงทานได้ก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะเซฟชีวิตและความสุขของพี่น้องไว้ก่อนนะครับเออในส่วนที่ที่เพื่อนเตรียมไว้สำหรับที่จะถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เพื่อนก็เตรียมแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับคณะโรงทานทุกท่านนะครับ แล้วก็ทางทางฝั่งนี้น่าจะเป็นโรงทานข้าวมันไก่สาธุบุญครับมาจากไหนเนาะนี่เนาะอาจารย์โรงพยาบาลนะครับผมหมอโรงพยาบาลเพิ่งมาช้าเพราะรถเกิดอุบัติเหตุไฟสตาร์ทไม่ติด <laughs> นะครับพี่น้องเขานะครับ หลังจากที่ถวายอาหารเสร็จนะครับ เราก็จะร่วมรับประทานอาหารกัน เมื่อร่วมรับประทานอาหารเสร็จนะครับ อิ่มท้องแล้วใจดีทำบุญตั้งใจว่าจะทำบุญสิบบาทนะครับพอได้กินอิ่มแล้วเฮ็ด